หวัดดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้เลิกเรียนก็เลยมาช้อปปิ้งที่ร้าน ดี ไอ วาย วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลย อ่าตัวที่แกะนี้ล่ะ อ่าไม้ ไม้ขัดผนังบ้านนะคะ เป็นเหมือนดอกทานตะวัน ซื้อไปแล้วนะคะครูดวงซื้อไปใช้ที่บ้านแล้ว ใช้ดีมากเลยแล้วก็มันสามารถเลื่อนได้อย่างนี้ เลื่อนได้เลื่อนได้สูงมากค่ะ สูง มาก แล้วตัวนี้บีบนิดเดียวนะบ้านสะอาดเลยค่ะ ไม่ได้ไม่ใช่เป็นเซลล์ขายนะคะ แต่ว่าอ่าแนะนำแนะนำเคล็ดลับดีๆให้ค่ะ เห็นไหมคะ สามารถ ใครสนใจซื้อได้นะคะ ดี ไอ วาย ขัดผนังค่ะ มีทั้งหมดสอง สองสีนะคะ สีนี้ก็มี นะสีนี้ดอกข้างในก็สีส้มเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ใครที่สนใจนะคะ ผนังบ้านเรา ถ้าผนังบ้านเราสกปรกเช็ดใส่น้ำยาขัด